เว็บนางงามระดับโลกนะครับมีการประกาศรางวัลนางงามที่สุดในแต่ละประเภทปี
คือเขารวมเลยใช่ไหม
2015 ใช่ครับ
รวมทุกเวทีเลย
ทุกเวทีฮะยกให้ชุดจันทกินรีของปอไหมรัติกรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ของเราเป็นชุดประจำชาติยอดเยี่ยมฮะคุณรวิชา
คือเป็นการประกาศรางวัลนางงามที่สุดในแต่ละประเภทประจำปี 2015 นะคะ เป็นการประกาศตั้งแต่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา คือชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ใส่ประกวด Miss Grand International ที่เอาชนะคู่แข่งได้ไม่ว่าจะเป็นชนะอินโดนีเซีย ชนะสาธารณรัฐนิคารากัว รวมถึงฟิลิปปินส์ รวมถึงชุดตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ของน้องแนทเนี่ย Miss Thailand Universe นะคะ ก็ยังแพ้ชุดนี้นะ เอาเป็นว่าอันนี้คือเวทีนางงามระดับโลกเนี่ยเขา โหวตกันว่าเป็นชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนั่นเองนะคะ
สวยดีนะขอบคุณเว็บไซต์ Global Beauties ด้วย
ใช่